สวนสัตว์เขาเขียว ปั่นท่องเที่ยว ด้วยเรี่ยวแรงเรา นาฬิกากับ 55 นาทีแล้วนะครับ โอ้โห เรียกว่า ด้านหน้า นักท่องเที่ยวขับรถมา จอ ปากทางเข้าแล้วนะครับ เยอะเลยหลายท่านเลย นะครับ แล้วพวกเรา ปั่นจักรยาน มาท่องเที่ยว นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทางเจ้าหน้าที่ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวด้วยนะครับ ที่ ให้ความอนุเคราะห์พวกเรา ปั่นมาเที่ยวชม ความน่ารักของ น้องหมูเด้ง ในช่วงเช้านะครับ อ่ะ นี่ โอ้โห ฟิตมากๆฟิตมากๆน้องมดนะ ก่อนที่จะไปดูน้องหมูเด้งนะดูน้องมดเด้งกัน <laughs> ปั่นจักรยานโอ้โห นะเรียกว่า ถอยใหม่เลยถอยใหม่เลยจักรยาน นะ สุดจัดสุดจัดอ่ะเก็บภาพประทับใจตรงป้ายด้านหน้าก่อนไหม หรือไปเลย นี่ป้ายเขาใหญ่ไอ้เขาเขียว พี่เผือกมา